เป็นไงบ้าง ฟีดแบ็กเป็นจั่งใดแน่ เมื่อวาน ม่วนบ่ อะไรหัวเราะอะไร
เจ้าบอกเลยบอก
อะไร
ให้ลูกไปปักตะไคร้ไม่ไงเธอไปปัก
มาเดี่ยวกลับมาเดี่ยว มื้อวานพี่น้อง เว้าพื้นแม่เฒ่าก่อน เว้าพื้นเราใส่หน้านี่ล่ะ เราก็ยังเถียงอยู่ ไม่ว่าแม่นดอกนะ
ต้องบอกให้ไปปักนะ
คือเมืองดินฟ้าอากาศแล้ว ตั้งแต่วันที่
พายุเข้า
พายุเข้าเช็คแล้ว แล้วมันเข้าวันที่ 13 ประเด็นน่ะ พายุมันเข้าวันที่ 13
มูแล้วหนึ่ง
มันเนี่ย วันที่ 12 เตรียมงาน รวมพลังกัน เทิงเจ้าของ เทิงพีดีมิสแกรนด์สารคาม เทิงเจ้าของตลาด เทิงน้องเหมยมิสแกรนด์ เทิงผม เอาไปเซ่นไปสรวงไปบวงสรวงกัน วันที่ 12 สาธุ เรียกว่าสาธุ ให้มันฟ้าปลอดโปร่งเด้อ อันฟ้าปลอดโปร่งเด้อ มื้ออื่นให้จนแล้วงานนู่นนี่นั่น อ่ะ หัวเลือดไป ลูกหลานแบบว่ามาใส่สถานที่ อ่ะ เขาก็เว้าไป แต่ว่าด้วยความที่เราต้องการความมั่นใจ เขาต้องการความแบบมั่นใจมากยิ่งขึ้น เช้ามาปุ๊บ ทีมงานไปซื้อตะไคร้มา ทีมงานไปซื้อตะไคร้มา มาเพื่อหยัง หาคนปักตะไคร้ พี่สิให้ผู้ใดปักตะไคร้เนาะวันนี้ มิก้า เตรียมตัวปักตะไคร้นะลูก
จะบอกนะว่าปลูกต้นไม้
เตรียมตัวปลูกต้นไม้นะลูก ก็เลยว่า ลูกสาว ให้ลูกสาวสิ ให้ลูกสาวสิไปปักตะไคร้ มาเนี่ย เฮาก็อยู่ เฮาก็ยากอยู่หม่องนี้เนาะ ก็เลยส่งลูกสาวกับส่งทีมงานไป มานี่ยายเพิ่นก็หิ้วต้องต้อนกันไป หิ้วต้องต้อนไป เสร็จปุ๊บ ไอเราก็คิดว่าปักเรียบร้อยละ โอเค โอ้ย ฟ้าเปิดโปรดปลอดโปร่ง บรรยากาศเอาพร้อม <laughs> บรรยากาศแบบอันนี้มาก เสร็จแล้วปุ๊บ ลมมา ตอนค่อนจะเสร็จเนาะ
4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มครึ่ง น้องชาย น้องชายผมบอกว่า อ้าย มาแล้วเด้ ผมให้บ่เกิน 20 นาที มันก็เลยว่าขึ้นเลยว่า เฮ้ย บ่น่าดอกนะ ฟ้ามันคือเป็นโป่งๆ อยู่ โอ้ย บ่เกิน 20 บ่เกิน 20 นาทีมาแท้ เสร็จปุ๊บ ลมมาเลยเนาะเธอเนาะ ลมฟึ่มมา พวกผมฟ้าวแล่นไป บัดนี้เต็นท์อยู่ในงานก็เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ อันฝั่งหน้างานก็เก็บ เขาก็ต้อนขึ้นเรียบร้อยละ บัดนี้เต็นท์ของงานศิลปินอยู่ทางหลังเขาก็เกาะ กระโดดเกาะไว้ซอยกัน ศิลปินก็กระโดดเกาะผู้ละเสาไว้ ผู้ละเสาไว้ ลมก็ตีขึ้น ตีขึ้น เทิงกล้องวายุแน่ เทิงไอ้เวฟหน่อย เทิงไอ้แม็ก เทิงแบบทุกคน พวกหางเครื่องอาร์ต มาเกาะขาเต็นท์ผู้ละกิ่งไว้ มาเกาะ มากระโดดเกาะไว้ เออ
ผู้จัดการโบส
ผู้จัดการโบทุกคนอยู่หันอยู่ไหนอยู่หันแลนไปเกาะเต้นไว้ หวัดดีครับพี่น้อง พ่อเยหนุ่มเจ้าคิดเอาว่าพายุเขาบอกว่านพากันกระโดดเกาะเต็นเตเลโตเตเลโตน อะไรใคร
เมื่อวานนี้สนุกนะ
โอ้ยหนูเขาจะลืมไปเลยแล้วบัดนี้หนูเที่ยวกับว่าบอกว่าไปใส่
โอ้ย
มันบอกเลยว่าติดธุระมาสั่น
เปิดเอาพัดลมมาถังมาทางมูด้วย
มันบอกว่าไปธุระมืออื่นอะไรเห็นแน่บ่อยู่มันวางสีมันบ่บอกว่าไปงานนี้
เหรอเขากินเบียร์กัน
ถ้ามันมาเขาเบิ่งอยู่เขาเห็นแต่น้องเขาว่าอันผู้สาวมีผู้งามคนโลกเขาเปิด
มาไหมมาไหม
บอก
สวย
เออเธอสูงเท่าไหร่
โอ้ยบอ
เอาทำไม
<laughs> มาไว้พี่น้องโทรศัพท์ฮ้อนประคบร้อนประคบเย็นอยู่เมื่อกี้
อยู่ไหน
โอ้ยเนาะ
บอมันเดินทางเลย
อันนั้นโทรศัพท์ฮ้อนพี่นุ่ม เงือดไหล
สมมุติเธอไม่สูงสูง
เดี๋ยวผมประคบปฐมพยาบาลไว้ก่อน
106
ข้างแห้งเมื่อกี้มันดับไปเลย
แล้วทำไมเธอไม่ปวด
เธอสูงเท่าไหร่ เธอสูงเท่าไหร่
166
ได้
มันเมียแบบเดี๋ยวมันเมีย
สวัสดีค่ะสวัสดีครับเอามาไหมมาไหมเมื่อกี้บอกว่าใส่เราเหือต่อ
น่ารักปะ
มันหลังใจบุก
นี่ในตอนนี้ก็จะหักแผล
ฮะ ต่อ
พี่บุ๋มลูกเจ้ามา
เมื่อกี้เราค้างถึงไหนแล้วนะ
ชอบอันไหนน้องอีกาชอบ
เมื่อกี้เราค้างถึงไหนแล้วเมื่อกี้น่ะ
เหรอโอ้ เดี๋ยวนะคะ
เฮ้เมื่อกี้เขาค้างถึงหอดใส่เหรอเธอเมื่อกี้เราพูดถึงอะไร
ลมพัด
เออล่มพัด
นี่
บอถ้าผอมแล้วหล่อมาก
เดี๋ยว
น้องๆบอกว่าผมว่าผอมแล้วนะ
ไปอีไว้
นี่เครื่องเนี่ยผมไม่ได้เอาขึ้นไล่เนี่ยเครื่องนี่ อ่ะล่มกับเลยมาเนาะล่มกับมาทุกคนกระโดดจับเต้นเกาะเต้นวื้อมาวื้อมา เฝ้าปลดหลังคาเต้นออกมันแบบล่มกระตีเข่าเต้นมันกับพึ่งเงือบพึ่งเงือบขึ้นเพื่อกับพากันกระโดดเกาะ <laughs> วันนี้ทุกคนซอยปฏิกันทีมงานรถแห่ทุกคนแลนมาปลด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  ปลดอันนั้นเต้นเนาะเออวันเนี้ย แล้วฝนมันก็ บึ้มมาเลยทุกคนก็แตกปึ้งออกไปนะครับเมื่อวานเนี่ย แบบล่มมาตีตือตึม แล้วก็ฝนกับบึ้มลงเลย เออไปกับล่มอีดีพี่นุ่มเมื่อกี้ เออ วันเนี้ยผมก็เลยแล่นไปอยู่เต็นท์นั่นทีมไทยถอดสด
มีแต่ของตัวเอง
วันนี้ก็เลยว่า อัน พี่สาวมันแลนเขามาในเต็นท์มันก็เลยจมมันก็เลยจมขึ้นมา จังสี่ละ จังสี่ละยายอะไปปักตะไคร้บ่แม่นละก็เลยว่าเอ้า ให้มิก้าไปปักไม่ใช่เหรอผมก็เลยว่ามิก้าไปปักไม่ใช่เหรอเออมันสิมาปักจังมันว่าได้จับจักเม็ดมีแต่ยายเป็นคนปักปะนะโอ้ยจะได้มาไปเยี่ยม ก็ยังว่าให้ร้านปักให้ร้านปักไม่ได้ให้เจ้าปักก็เลยวางซี่เลยโจมไปนั่นลูกสาวเราคุณหมูก็เลยโจมไปแล้วว่าบอกว่าให้นี่มีกล้าปักให้มีกล้าปักว่าได้ให้เจ้าปักเดี๋ยวนี้ปักตะไคร่นะก็เลยว่าสิเห็นว่าพายุเขาว่าเบิดกัน เดี๋ยวโอ้ยเนาะ แต่การใครแนวมาแบบใครแนวมาแบบ มันใกล้จะเสร็จแล้วไง คือใกล้จะเสร็จแล้วแต่ว่าตอนนั้นคือคนกำลังแบบคือพอเริ่มดึกอะคนเริ่มทยอยมาหน้างานคนเริ่มทยอยเข้ามาทยอยเข้ามาร้านขายเครื่องดื่มเขาก็กำลังเริ่มแบบ คนก็เลยกำลังเริ่มไปซื้อไปขายไง แล้วถ้าสมมติว่าไปต่อได้มันจะดีไงทุกคนกำลังแบบได้ที่กันไงทุกคนเขาจะร่วมมาหมู่บ้าน มีกล้าว่าได้ปัก เธอเอาคลิปมาดูดิเขาส่งคลิปเข้ากลุ่มอยู่ใช่ไหม
ใช่ นี่คิดไหม ให้กับหลัง
หนูมีหลักฐานมาเลยนะวะเรื่อง มีก้ามันปักกอเดียวนะ
น้องที่เหลือยายปักหมด
ยายปักหมดเลยนะน่ะ
ปักมาเป็นยายแอบนัวดำนะ เขาปักเป็นกอไม่ใช่เหรอ
เขาปักเป็นกอกอเดียวตั้งตึม ไม่เยี่ยมแล้วกับบ่หูว่าสิปักจังใดก็ให้คนบ่หูยังไปปัก
ไอคนที่ไปก็ไม่บอก
โอ้ยพายุเข่าสารคามวัดที่นี่ อึ้มน้ำท่วมทั้งในเมืองทั้งในหม้อ
เก่งออกมาเมื่อไหร่ตอนนั้น
เงือดไหล ใครเนี่ยนะครับบ้าน มันมาตอนช่วงเดทายเนาะ <laughs> พ่อเยโนตอย่างอะพี่เฟรมประกาศหาคนหายนะครับพ่อเยโนตกบเถ่าแห่งประธานหน้าดูแหละครับด่วนๆพ่อเยโนตเราอยู่ค่าย ตอนนี้พี่นุ่ม เราเตรียมตัวขึ้นห้านแล้ว เราอยู่ค่ายเราไปเฝ้าค่ายเราเป็นผีปูผีย่าเฝ้าค่ายเราเป็นเจ้าผู้ภพภูมิเจ้าที่เฝ้าค่ายแล้วผมสิซื้อน้ำแดงกับเสื่อน ผ้าสีไปผูกแล้วอยู่มือนี้ ผมอยู่ข้างๆตึกเนี่ยนะพี่หนุ่มผมอยู่ข้างๆนี่ อยู่บ้านเพื่อนอยู่ข้างหมู่บ้านข้างๆหลังนี่ มาที่นี่ ลูกไส้เบาพื้นลูกไส้ก่อน เก็บของทันไหมครับบอสทันไหม ทันครับเพราะว่าเขาเก็บ
แต่พัดลมน่าจะพังนะ
แต่ว่าพัดลมมา3 โต4 โต
ที่โตหาโต
บอสเฟรมเมื่อคืนสนุกมากค่ะขอบคุณมากครับมีใครไปเมื่อวานไหมมีใครได้ไปหน้างานเมื่อวานไหมพิมพ์มาให้ผมหน่อย แม่ที่ดูผ่านไลฟ์สดทุกคนเป็นยังไงบ้างอยากให้ผมทำแบบนี้อีกไหม แล้วหยุดโตเกียวแล้วอีหลี
ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโตเกียวมิวสิกพี่หนุ่ม บอสโนตบอกว่าไม่ไปโตเกียวยาวา เฝ้าบ้านแมน วันนี้บอสบิ๊กไม่อยู่ บอสบิ๊กไม่อยู่อุ้ยไอไม่อยู่ อุ้ยอะไรนะโกกิไม่อยู่
แม่นก
แม่นกไปกรุงเทพ บ่มีผู้ใดอยู่ค่ายก็เลยเป็นสารถีไปเฝ้าค่ายให้เขา เดี๋ยวดิอะไรนะประชุมทีมงาน ประชุมทีมงานอีสานนครศิลป์เดี๋ยวนี้กลับมาประชุมอยู่โตเกียวมิวสิกพี่น้อง
หรอ
<coughs> คิดเอา คิดเอา อยากให้รถแห่มากทมไปแน่นอนครับผม ขอบคุณที่บอสไลฟ์ชมฟรีนะคะได้เลยนะครับผมเมื่อคืนบอสเฟรมจัดหนักจัดให้ FC สินค้าราคาถูกใช่ครับ คือเมื่อวานน่ะเราก็เลยแบบจัดเป็นราคาพิเศษให้ทั้งหน้างานแล้วก็ทั้งไลฟ์สดเลยนะครับ เพราะว่าเฮาเด็บแบบอ่ะเอาถือว่าเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะบ้านเราด้วย
นะครับ แต่ว่าสิมาขอราคาจังสี่อยู่หลังไหลว่าไดเด้ให้เฉพาะมือนั่นเด้ เมื่อคืนลูกสาวใน enjoy สุดใช่อ่ะเดี๋ยวสิเบาเรื่องนี้นํลูกสาวเนี่ย
เอาลูกไส้ก่อน
เอาลูกชายก่อน เออ เอาพ่อเยโนดก่อนพ่อเยโนดนี่เดี๋ยว
ยุงพญานนท์ก็เสียใจแล้ว
ยุมพ่อเยโนดก่อนพ่อเยปอบนี่
พญา
พ่อเยอันนี้ เดี๋ยวนี้จังแม่นอีหยังเฝ้าแต่ค่าย อยู่แต่ค่าย ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกบอกโตเกียวมิวสิกนะเพิ่นก็อยู่แต่ค่ายโตเกียวมิวสิกเออากับไปแต่หัน คนบ่อยู่กับไปได้ไปเฝ้าเขา คนบ่อยู่ก็ได้แต่ไปเฝ้าค่ายให้เขา เออ รักเขา
ซ้ำแล้วบอยู่บอกเบิดแล้วโหลด
เออทราบเราบ่อยู่อ่ะเพื่อนเราหลด ทราบเรายังบ่มา
เดี๋ยว
เราบ่มาเรากำลังแต่งหนังฮะ
เออ พี่โน้ตเนี่ยแกหัวเดียวกระเทียมรีบนะสี่รุ่มหนึ่งหารุ่มหนึ่งคนจะยังแพ้แล้วนะนี่แพ้แล้ว
ไม่เยอะมาเลยมาตอนนี้
แล้วก็เก่งอ่ะ
พ่อเยโนดอ่ะ เอาซื่อๆซะ พ่อเยโนดผมเบาซื่อๆซะ ปากเจ้าเนี่ยบ่มีผู้ใดสู่อีหลี อีหลี เอา ผมเอาจริงๆแต่จริง ๆ แล้วผมเป็นคนไม่แบบ ไม่พูดแบบด่าคนนะ บอสเฟรมไม่เป็นคนพูดด่าคนนะแต่ว่าเออบอสเฟรมด่าได้ด่าคนสนิท เออด่าคนสนิทด่าแบบทีมงานด่าได้ด่าจำเป็นที่ต้องด่า เออ ผม พี่แบม ไออีก แม่นก แม่นกแล้วกันหยุมเนี่ย
เบนซ์
เออเบน หยุมเรายังพวกผมยังแพ้เราน่ะพอยีโนนเราไปสรรหาคำด่าคำบอกมาได้ใส่เอาบอกซื่อๆซะ
ยูมีหน้าก่อน พี่นุ่มกันเถอะ
เอออีหลีพี่หนุ่มเราไปเรียนอยู่โรงเรียนไหนผมอยากหัวอีหลี
เรียนตา
แล้วจบปริญญาไหนมานี่ฮึ แล้วป๊าดพอเยดีเราไปขุดคำบอกคำด่ามาได้ใส่กันได้ว่า สบู่หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
อืม นั่นแหละแต่ว่ามันเนี่ยมันมีดราม่ามาใช่ไหม พี่โน้ตมีคนไปทัวร์ลงพี่โน้ต บอกว่า พี่โน้ตอ่ะพูดแรง พี่โน้ตด่าแรง ใช่ไหม
ด่าคนอื่นด่า
ที่พี่โน้ตพูดล่าสุดแมนบอทุกคนครับแมนบอที่พี่โน้ตเล่าว่าแมนบอครับที่เราออกมาไล่อ่ะ พี่โน้ตอ่ะ แกไม่ได้ด่าทุกคน เราบ่ได้ด่าทุกคน เราด่าเก่งอีหลีแต่เราบ่ได้ด่าทุกคน เราบ่ได้ด่าปะปาย เราด่าเราสิด่าแต่คนที่แบบว่า ด่าสนุกสนานกันมันคือการด่าสนุกสนานกันเหมือนเพื่อนอยู่ด้วยกันเหมือนพี่สนิทจริงๆอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาถึงจะด่ากันด่าสนุกสนานด่าเอาม่วนด่าเอาจอย นะครับ เพื่อนขำๆกันพี่โน้ตเนี่ยถ้าใครเห็นนะพี่โน้ตจะไม่ด่าชื่อคนอื่นเลยนะแกจะด่าทำไมแกถึงวนด่าสนุกสนานแต่ว่าด่าแบบอันนี้แกจะวนแต่คนจริงด่าแบบ เบาแต่กับแบบซื้อเก่าๆอ่ะว่าเป็นอย่างเดเพราะเราหูว่าคนเนี่ย
พูดได้
พูดได้
เล่นได้
เล่นได้
ผู้ใดสิเป็นบ้าได้คนหูจักเนาะ
คนเฮาเกิดมาเนี่ย เราบ่ได้ด่าคนไปซัวไปทีบเด้ อีหลีพี่หนุ่มเราสิด่าเฉพาะคนสนิทแล้วคนที่แกรู้ว่าคนนี้พูดแบบนี้ได้ คนนี้เขาโต้ตอบเราแบบนี้อย่างผมก็ให้เล่าผมก็ด่าเล่าเล่าก็ด่าผมอันนี้คือการโต้ตอบกันแล้วด่าพี่แบมพี่แบมด่าเล่าหยอกกันมันคือแบบอันนี้กันแต่หลังจากนั้นแกจะไม่ได้ด่าใคร บอสบุ๋มแกเรียกว่าอะไร
ซอผม
ซอบุ๋มบุ๋มน้องบุ๋มเธอบุ๋มแกจะไม่ด่าบอสบุ๋มนะ
แล้วไม่เคยด่าเลยนะ
เหมือนน้องลูกแก้วแกว่าลูกแก้ว แกก็จะไม่ด่าน้องลูกแก้วเห็นไหมคือแกก็จะมี เฉพาะเจาะจงจริงๆที่แกจะด่าจริงๆได้ ทำไมแกถึงด่าเด็กๆด่าแบบเล่นด่าหัวกันกับเด็กๆอีสานนครศรีได้ก็เขาก็เล่นกันแบบนั้นเป็นปกติ ให้เมืองให้มันม่วนๆให้เมืองให้มันจอยๆมันมีความสุขนะครับเราบ่ได้ด่าผู้ใดซุ่มซีซุ่มหาพี่น้องเราหูอยู่เราผู้ใหญ่แล้วบ่สั่นเราบ่ อันนี้ปานนันดอกเราหูเราเป็นคนน่ารัก อย่าไปแบบนี่เราหลายอย่าไปทั่วลงเราหลายเมืองให้มันม่วน เบิ่งให้มันสนุก ลงไหลปุ๊บลงไหลปุ๊บลงหยังเราก็เป็นผู้เฒ่าตาฮักคนหนึงนี่ล่ะตะมุตะมีคนนี่ล่ะเฮ็ดอยู่ขู่หลูอยู่ผู้หนึงนี่ล่ะ วันนี้อยู่หลังกล้องนี่เราสิเป็นโตแบบผู้เฒ่าแบบตะมุตะมิเนาะเธอเนาะ เป็นผู้เฒ่าไว้ใส ผู้เฒ่าน่ารักผู้เฒ่านั่งแบบเคลียร์เมืองผู้บา <laughs> เคลียร์เมืองเด็กน้อยเคลียร์เมืองงานคุยงาน ซ้ำนั่นเราเป็นจังซี่พี่โนดนะ ลาวสิด่าแต่คนที่สนิทอีหลี อันนี้บอกเลยเนี่ย พี่หนุ่มบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าแกจะด่าเฉพาะคนสนิทและคนที่ด่าได้ เล่นได้ แกมีกรอบถูกต้องพี่หนุ่ม แกมีกรอบเหมือนพวกผม ผมก็มีกรอบ ผมเป็นคนไม่ได้ด่าคน ไม่ได้ด่า ถ้าใครที่ติดตามบอสเฟรมมาตลอดเนี่ย
แล้วก็การพูดถึงด้วย
เออ แล้วการพูดถึงด้วย แล้วการพูดถึงด้วย ถ้าไม่สนิทจริงๆ เราจะไม่กล้าเอ่ยถึง ถ้าไม่สนิทจริงๆ เราจะไม่กล้าพูดถึง ถ้าสนิทเราพูดถึงกัน เราสนุกสนานกัน โอ๊ย ไม่รับตัวแทนเลยนะครับ ผมไม่ได้รับตัวแทนเลย เราเป็นคนตาฮัก ผมหายเมื่อยแล้วครับ ผมเห็นรอยยิ้มแบบทุกคนเมื่อวานผมก็แฮปปี้แล้ว ทุกคนสนุก ทุกคนเอนจอย เมื่อวานผมสนุก ผมแฮปปี้มาก คันฝนบ่ตกนี่
เสื้อบ่
มุ่นเมื่อวาน
เจ้าของตลาดถามว่าทำแล้วทำแบบนี้ได้อะไร
เออ <coughs> เมื่อวานหมดค่าจัดงานไปประมาณ รวมเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณแสนกว่า เกือบ 200,000 มันไม่ได้อะไรหรอก มันได้ความสนุก มันได้ความ
เฮ็ดให้บ้านเจ้าของ
เฮ็ดให้บ้านเจ้าของ เฮ็ดให้แม่ๆ เอฟซี ตอนแรกเราจะไม่มีไลฟ์สด เราจะไม่มีไลฟ์สด แต่เมื่อแม่ๆ เอฟซีเนี่ย ขอทุกคนว่าแบบไปไม่ได้เลยบอส บอส แบบจะมีไลฟ์สดไหมคะ บอส เออ อยากดูมากเลย นู่นนี่นั่น ไม่ใช่แบมมาแล้วสิ พี่แบม พี่แบมเนี่ย พี่แบม พี่แบม พี่แบมอยู่ไหน พี่แบมรายงานตัวหน่อย ใส่เรามาไป เกิดหยังขึ้นมาบ่ทัน คนไปลุ่มด่าพญาโนด แล้วบอกว่าพญาโนดเว้าบ่ม่วน เว้าบ่แซ่บ เฮ็ดบาปผู้เฒ่าคัก ลาวก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่ง ลาวก็ด่าแต่คนสนิทนั่นแหละเนาะ พี่แบมเนาะ ลาวบ่ได้ไปด่าคนมักง่ายเด้พี่แบม ใช่ไหม แกในไลฟ์ เวลาแกไลฟ์สด แกก็พูดถึงแค่ใคร บักเฟรม เมแบม บักเบน เออ ลาวก็สิเว้าแต่จังซี่แม่นบ่ล่ะ เออ ลาวสิบ่ได้ไปหาผู้นั่นผู้ไปทั่วเด้ แม่นบ่พี่แบม พี่แบมเห็นแกด่าคนอื่นไหม เออ แกก็ด่าเฉพาะคนที่เล่นกับแกได้ ถูกต้องไหมพี่แบม แล้วมันนี่คนก็ไปว่าลาวว่าลาวอะเว้าบ่ม่วน เว้าบ่แซ่บ นู่นนี่นั่น เออ มีแต่คำด่านู่นนี่นั่น จังซี่น่ะ แต่ให้รู้ไว้คำด่าต่างๆ ที่แกด่ามา มันไม่ใช่ด่าจริงจัง มันคือการด่าแบบเล่นกันสนุกสนุก
คนถืกด่ายังบ่เชื่อ
เออ จุ๊บหมู่เจ้าคิดเอาว่า ลาวด่าม่วนบ่ม่วนจนข่อยต้องแบบว่า เหงาอ่ะ คันลาวบ่เว้าถึง คันลาวบ่ด่า แล้วข่อยรู้สึกแบบ ทำไมพี่โน้ตไม่พูดถึงเลย ทำไมพี่โน้ตไม่ด่าเลย มันเป็นจังซี่เด้พี่น้อง เออ อีหลี เมื่อคืนคนมาเรายังแท็กให้ค่อยไปด่า ใช่ มันการสนุกสนานกัน ถ้าเราไม่ได้แบบต้องเครียดจริงจังอ่ะ เราจะรู้เลยว่าแบบมันคือการด่าเอาม่วนแบบม่วนเฉพาะหมู่ๆ เหมือนหยุมกันเองไหมแม่ เข้าใจคำว่าหยุมกันเองบ่ เออ อีหลีพี่แบม คือแล้วแกจะไม่ด่าคนอื่นเลยเนาะพี่แบมเนาะ เห็นไหม พี่แบมใช่ไหม แกจะไม่ด่าคนอื่นเลย แกจะด่า แกจะพูดถึงเฉพาะคนที่แกพูดถึงได้ อันนี้คือพี่โน้ต อันนี้คือพี่โน้ต บ่ซั่นคนสิติดลาวติเนาะ ให้ลาวด่า ให้ลาวหยอกติเนาะ เออ วันนี้เห็นผู้เฒ่าด่าแล้ว ลาวแบบด่าแบบตะมุตะมิสินะ บรรยากาศงานดีมากๆ เลย เห็นไหม ใช่ เราฟัง ชอบฟัง สนุกสนุก ไม่มีอะไร เออ ลาวกะด่าแต่คนสนิทล่ะพี่น้อง ลาวบ่ได้ไปหาด่าผู้ซุ่มซี่ <laughs> นั่นล่ะ